สิ่งที่น่ากลัวของมะเร็งปอดคือมันไม่มีอาการ คลิปนี้เรามาเล่าต่อจากคลิปที่แล้วในส่วนของการรักษา หลังจากที่เราย้ายมาอยู่ออสเตรเลีย ประมาณ 3 ปีที่เราไม่ได้ตรวจสุขภาพที่เราไม่ได้ follow up เลยว่าสุขภาพเราเป็นยังไงบ้าง มาเจอแจ็คพอตตอนที่ตรวจสุขภาพต่อวีซ่าแล้วเราก็คือต้องอยู่โรงพยาบาลเพราะว่าปอดมีการติดเชื้อ ระหว่างนั้นก็จะมีหมอเข้ามาคุยกับเราเรื่อยๆ เรื่องการรักษา ซึ่งการทำงานของหมอที่เนี่ยหมอแต่ละแผนกเขาจะทำงานร่วมกัน เขาจะต้องประชุมกันว่าเขาจะรักษาเรายังไง การรักษาของ Student Visa มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง เราบอกหมอแทบทุกคนว่าเรา concern เรื่องค่าใช้จ่าย หมอก็บอกกับเราว่า นี่มันเป็นมะเร็งนะ แล้วเราอายุ 30 ร่างกายยังแข็งแรงยังสู้กับมันไหว ตอนเนี้ยเราอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วอะยังไงเขาก็ต้องรักษาเรา ให้เรื่องค่าใช้จ่ายเป็นเรื่องของรัฐบาลเรื่องของประกัน ไม่ต้องไปกังวลเรื่องนี้ เราประทับใจมาก เพราะว่าหมอทุกคนพยายามช่วยแล้วก็พยายามที่จะรักษาเราให้ได้ไวที่สุด หลังจากที่เรารักษาอาการติดเชื้อหายแล้ว หมอก็ทำการผ่าตัดเลย ก่อนผ่าหมอก็จะให้เราทำ PET scan MRI เพื่อดูการกระจายของมะเร็ง เราก็ได้อัลตราซาวด์เพราะว่าตอนที่เราไป PET scan หมอดันเจอก้อนเนื้อในรังไข่ หมอก็เข้ามาคุยกับเราว่าเขาจะผ่ายังไง อย่างแรกเอาก้อนเนื้อออกมาบางส่วน เพื่อให้ลมเข้าปอดแล้วทำคีโม อย่างที่สองจะใช้เครื่องมือดึงไอ้ก้อนเนื้อเนี้ยออก มีความเสี่ยงที่เลือดจะออกเยอะมาก ทั้งสองอย่างเนี้ยเราจะยังเก็บปอดเราไว้ได้ แต่ว่าหมอไม่แนะนำ อย่างสุดท้ายก็คือตัดหลอดลมรวมถึงปอดฝั่งซ้ายด้านบนของเราออกไปเลย เป็นวิธีที่ดีที่สุด เพราะว่าจากการอุดตันของมะเร็งในหลอดลมอะทำให้ปอดบางส่วนเราไม่ทำงานแล้ว เราก็ตัดสินใจเลือกวิธีสุดท้ายโดยที่ไม่ได้ปรึกษาใครเลย หลังผ่าตัดแล้วเราจะเหลือปอดอยู่แค่หนึ่งข้างด้านขวา แล้วก็แค่ปอดล่างด้านซ้าย เราต้องอยู่ ICU 2 วันร่างกายเริ่มฟื้นฟู เริ่มทานข้าว เริ่มเดินเองได้แล้ว ก็ย้ายเข้าไปในวอร์ดเขาก็จะมีไอ้ตัวนี้มาให้เราเป่าเพื่อบริหารปอด ให้ปอดฝั่งที่เหลืออยู่ ขยายตัวและทำงานได้ปกติ ช่วงนั้นเราก็มีเอ็กซเรย์ทุกวันเพื่อดูว่าปอดด้านล่างขยับขึ้นหรือเปล่า ก่อนจะออกจากโรงพยาบาลเขาก็จะทำนัดให้ว่าเราต้องมาเจอหมอวันไหนบ้าง ตอนที่ผ่าเรายังไม่รู้ว่าเราอยู่stage ไหน เราก็เลยต้องกลับไปฟังผล เราก็เพิ่งไปเจอหมอคีโมมาเมื่อวาน หมอบอกว่าของเราอะอยู่ที่stage แรก เราไม่ต้องคีโม เราไม่ต้องฉายแสง เราอาจจะต้อง follow up เรื่อยๆ โชคดีมากๆ ที่เราเจอเร็ว อย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆ คือการตรวจสุขภาพแต่ละปี สิ่งที่น่ากลัวของมะเร็งปอดคือมันไม่มีอาการ ไปมีอาการอีกทีอะช่วงระยะท้ายๆทำให้การรักษาอาจเป็นไปได้ค่อนข้างลำบาก